สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับเรา On on s e v วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม VERA: World of Mystic กันนะคะสำหรับเกมนี้เป็นเกมของผู้พัฒนาชาวไทยแหละอ่าเป็นทีม Silent Bark นะคะ เกมนี้จะเป็นเกม RPG สไตล์คล้ายๆกับเกม Digimon นะคะ คือเราจะต้องฝึกฝนสัตว์นะคะ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็พัฒนาร่างของเขาออกไปผจญภัยพร้อมกันเอาล่ะ เราไปลองเล่นเกมนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ อ้าว มีตัวละครให้เราเลือกสองตัวนะคะ เป็นตัวผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง เอาล่ะ เลือกตัวนี้ล่ะ โอ้ สัตว์เลี้ยงของเราสามารถ evolution พัฒนาร่างได้นะคะ เราจะต้องดูแลฝึกฝนพัฒนาคู่หูของเราให้แข็งแกร่ง แล้วก็ออกไปสำรวจยังหมู่บ้านของมอนสเตอร์ที่อยู่ในส่วนลึกลับของป่านะคะ โอ้ มีดินแดนหลายอย่าง มีแบบว่าป่า แล้วก็มีน้ำแข็ง ดินแดนน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ด้วย
It seemed to be just an ordinary day for me.
อ่ามี เนื้อเรื่องด้วยนะคะ มันควรจะเป็นวันธรรมดาธรรมดาเหมือนทุกวัน
Not knowing that bad things are just around the corner.
เนื้อเรื่อง นี่จะพากย์เป็น ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ยังมีคำอธิบายภาษาไทย
Suddenly, Moby warned me.
ตอนนี้อยู่ ในช่วง closed beta ของเกมนี้
Hmm, seems someone was expecting me.
เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาลอง
This is gonna get messy for sure, but not for me.
เล่นกันได้นะคะ ใน Play Store ของไทยนะคะ
How's that kick? Thanks, buddy. That was close.
อ่า สามารถข้ามเนื้อเรื่องได้
Hey, Moby, behind you!
ไม่สปอยละกันเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูเนื้อเรื่องของเกมนี้กันนะคะ อ้าว เข้ามาแล้วนะคะ เจอกับเจ้าน้องหมาโมบี้ โอ้ ไงล่ะ โอ้ เจ้าโมบี้นี่จะถูกทำร้ายเหรอคะ ไม่รู้ว่าเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ โอ้ เจอกับนีโม่ นีโน่ นีโน่เป็นเจ้ากระต่ายหูยาว ภาพของเกมนี้จะเป็นเกมภาพตัวละครเนี่ยเป็นสไตล์ ทรี ดี นะคะ ส่วนมุมมองของภาพจะเป็นแบบสองมิติไป ลักษณะของเขาจะเรียกว่าอะไร สองจุดห้าดี ใช่ไหม อ่า โอ้ รู้สึกว่าเราจะหลุดหลงเข้ามาในดินแดนของมอนสเตอร์นะคะ ก็คือเวล่านี่เอง มาดูการเล่นเกมนี้กันดีกว่าเนาะ เริ่มต้นนะคะ เขาจะให้เราเลือกไข่ หนึ่งฟอง โดยเลือกจากสี่ฟองตรงนี้นะคะ จะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุดิน แน่นอนเพื่อนๆ เราต้องเลือกธาตุไฟอยู่แล้ว โอ้ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ถ้าเราเลือกธาตุไฟเนี่ย เขาจะพัฒนาร่างไปเป็นแอสไลยา โอ้โห เฮ้ย เป็นกวางไฟตัวนี้เลยนะ อุ๊ย เท่มากเลยอะ เราลองไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ธาตุน้ำนี่จะเป็นตัวอะไร โอ้โหย ร่างแรกนี่น่ารักมากเลยนะคะ ซาไก โตไปพัฒนาร่างจนสุดกลายเป็นร่างสุดยอดเนี่ยจะเป็นไคดราก้อน โอ้โห ไปดูธาตุลมกันบ้าง ธาตุลมจะเริ่มตั้งแต่ร่างกากุนะ กลายเป็นกากุแร็ก โอ้วิเราชอบตัวนี้ เหมือนคุกกี้มอนสเตอร์เลยอะ ชอบชอบ ธาตุดินล่ะ โอ้ยธาตุดินก็เท่ จากสไปร่านะคะ เป็นกวางน้อย พัฒนาร่างสุดยอดกลายเป็น เอลไกอา เอ้ย เรารู้สึกว่าตัวอื่นๆนี่เท่กว่าธาตุไฟ แต่ว่าเรายังคงยึดมั่นกับธาตุไฟ เราจะไปเผาผลาญพื้นที่บริเวณนี้ให้หมดเลย มาแล้ว มอนสเตอร์ตัวแรกของเรา แต่ละตัวนี้น่าจะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ นอกจากธาตุของเขา มาแล้ว นี่ <laughs> เขาบอกนีโน่มาแนะนำ เอาเป็นผู้แนะนำของเรานะคะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่โหดสักหน่อยนะ ทำไมล่ะ เวอร์ค่อนข้างจะหัวร้อนและไม่ค่อยเชื่อฟัง วิเหรอ เมื่อได้เป็นเพื่อนกันแล้วนี่ก็คือสหายสุดแกร่งของจริง อย่าลืมดูแลเขาให้ดีด้วยล่ะ โอเคค่ะ ยังไงล่ะ เราจะดูแลยังไง โอ้ นิโน่บอกว่าก็แค่แตะที่ monster ของเราก็จะรู้เองนะ ลองจิ้มดูสิ โอ้ยน้องดีใจ แตะที่เขาสองครั้งเพื่อที่จะดูใกล้ๆ โอ้ ก็จะเป็นซูมหน้าจอเข้ามานะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็น status ของเขาสถานะของเขาในตอนนี้ เรามาดูค่าพลังของเขาต่างๆเลยกันนะคะว่าเราจะต้องมาดูแลเขาเกี่ยวกับค่าพลังอะไรบ้าง ค่าแรกก็คือความสุข ต่อมารูปน้องไก่อุ๊ยรู้สึกว่าเริ่มจะหิวแล้วด้วยนะตอนนี้ก็คือค่าความอิ่มของเขานั่นเองนะคะ ค่าที่สาม สายฟ้าสีฟ้านี่ก็คือค่าพลังงาน อันที่ สี่มาทางด้านขวากันบ้างแล้ว โอ๊ยมีความปวดอึด้วยเหรอ โอ๊ยจงต้องพาน้องไปถ่ายด้วย ต่อไปนะคะ รูปคนชี้นิ้วสั่งสอนเนี่ยก็คือความมีวินัยของตัวนี้นะ ค่าสุดท้ายคือค่าความผูกพัน เราจะต้องทำความสัมพันธ์กับเจ้าตัวนี้ เขาน่าจะแบบว่าโหดมากยิ่งขึ้น ถ้าเขาเชื่อฟังเรานะคะ เอาล่ะ มาลองถูตัวน้องดูสักนิดนึงก็แล้วกัน โอ้ย ค่าพลังเต็มแล้ว ถูอีกเหรอ โอ้ย บวกขึ้นเรื่อยๆเลยอะ เต็ม แล้ว โอ้ มีความสุขขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เขาบอกว่าการลูบเนี่ยจะทำให้ monster ผ่อนคลายและก็มีความสุข แต่ถ้าลูบมากไปเนี่ยเขาก็อาจจะรำคาญได้นะ <laughs> หิวแล้ว หิวแล้ว ทำยังไงดีล่ะ <laughs> ท้องร้องดังขนาดนี้ต้องหาอะไรให้เขากินสักหน่อยนะคะ ว่าแต่จะกินอะไรดีล่ะ เรียกเข้ามาอีกทีนึง เฮ้ยนายอยากกินอะไรอ่ะ ตอนนี้มีไอคอนอาหารขึ้นมานะคะ ลองดูสักนิดนึง ตอนนี้เรามีแอปเปิลยี่สิบผล อ่ะ เอา เอาแอปเปิลไปกิน โอ้ กินจนอิ่มไปเลยก็แล้วกัน อ่ะ ครึ่งท้องแล้ว เอาอีกไหม อ่า ดูท่าทางจะอร่อยใช่ไหม เขาคงจะชอบนะคะ <laughs> นีโน่บอกว่ารู้ไหมว่าของกินแซ่บๆเนี่ยยังมีอีกเพียบเลย ถ้ามอนนายได้กินของกินที่ชอบเนี่ยเขาจะดีใจสุดๆไปเลยนะคะ นีโน่จะมาแนะนำวิธีหาของกินให้ ยังไงล่ะ ให้เรียก monster เข้ามาก่อน แล้วก็ไปที่หัวข้ออาหาร อ่า นี่ไง จะมีรูปไอคอนอาหารขึ้นมาหลายๆชนิดนะคะ เขาให้เราลองจิ้มไปดูสักอันนึง โอ้ เราต้องปลูกต้นไม้ ปลูกพืชเพื่อหาอาหารให้น้องๆนะคะ ปลูกกล้วยเหรอ เจ้าตัวนี้จะชอบกินกล้วยเหรอ ระหว่างรอปลูกนะคะ จะใช้เวลาสำหรับกล้วยเนี่ยจะรอระยะเวลาประมาณ ห้า นาที ระหว่างนี้เราก็ไปฝึก monster ของเราต่อกันเลยก็แล้วกัน มาแล้ว ตัวนี้ชื่อเจ้าเวอร์เหรอ ง่วงแล้ว นั่นสิ ต้องเรียกให้เขาไปนอนที่เตียงด้วยนะ อ๋อเหรอ ยังไง โอ้ จะมีไอคอนที่นอนขึ้นมานะคะ กดแล้วเขาก็จะวิ่งไปเองเลยเหรอ เอ้ย โอ้ เตียงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีช่องให้เราเลี้ยงได้อีกสามตัว โอ้ ค่าพลังงานเต็มแล้วตอนนี้ นีโน่มาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าเมื่อ monster พลังเต็มจากการนอนเนี่ยให้ปลุกเขาด้วย เอ้ย <laughs> ตื่น ตื่นมาเล่นกันเถอะ มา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  ตอนนี้พลังเต็มแล้วนะคะ พาไปเล่นได้เลย อุ๊ย มีของเล่นให้เล่นด้วยล่ะ เอาลูกบอลไปเล่นนะ เวอร์ โอ้วิ่งไปแล้ว โอ้ย ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าลูกตุ๊กตุ๊กข้างล่างนั่นคืออะไร ถ้าอยากให้เขาหยุดเล่นก็แตะตัวที่เขาสองครั้งนะคะ ปุ๊บปุ๊บ หยุดเล่นวิ่งมาหาเราแล้ว อ่า พร้อมสำหรับการฝึกแล้ว ลองดูว่าเราฝึกอะไรเขาได้บ้างนะคะ มีหัวข้อการฝึกฝนขึ้นมา โจมตีใกล้ ดูซิ โอ้ มีค่าใช้จ่ายในการฝึกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการฝึกฝนพอสมควรเลย สำหรับการฝึกนี้นะ โจมตีใกล้ เขาจะอัพในส่วนของ เอ ที เค ของตัวเขา ฝึกแต่ละอย่างเพิ่มค่าพลังไม่เหมือนกัน นี่ สำเร็จแล้ว โอ้ มี success ด้วยเหรอ สำเร็จ อันนี้คือสำเร็จ ถ้างั้นก็มีไม่สำเร็จด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ฝึกต่อไป เราจะได้เก่งๆขึ้น เดี๋ยวเราจะพาไป ลงอารีนา เป็นนักสู้ที่สุดยอด ฮิฮิ ไป ลองฝึกกันต่อดูอีกทีนึง ยังฝึกนั่งสมาธิกับโจมตีไกลไม่ได้เหรอ งั้นก็โจมตีใกล้ไปก่อนนะ เพิ่มเวลาการฝึกได้ด้วย โอ้ เรากดบวกไปได้เรื่อยๆนะคะ สามารถกดให้เสร็จในทันทีได้ โดยใช้ค่านี้เลยนะคะ คริสตัลที่เรามีอยู่ ตอนนี้ โอ้ย ต้องใช้ถึง สามสิบ แต้มเลยนะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นโหมด tutorial นะคะ เดี๋ยวเขาก็คืนเรามา โอ้ อัพไปจนถึงเลเวลเจ็ดเลยเหรอ สุดยอดไปเลย <laughs> นีโน่บอกเดี๋ยวจะแอบมาดูใหม่ โอเค มี mission ให้เราทำนะคะ ให้เราฝึก monster สองครั้ง เราจะฝึกโจมตีไกลกันดูบ้าง เริ่มฝึกกันเลย ไป โอ้ ต้องโจมตีนู่นใบบัวในบ่อน้ำ สำเร็จแล้วจ้า เอ้า fail เหรอ ซะอย่างนั้น โอ้ย ดูเหมือน monster ของเราจะไม่ตั้งใจฝึกเลยเหรอ นี่ ตั้งใจดีๆหน่อยสิ ต้องดุเขาด้วยเหรอ เวลาเขาทำไม่สำเร็จ เขาไม่อยากดุนี่ จะดุให้ก็ได้ โอ้ยดูสิ ค่าความสุขของเขาลดลงเลยอะ แต่ว่าเขาก็จะมีค่าความมีวินัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ระวังหน่อย นีโน่บอกว่าถ้าดุมันมากเกินไปเนี่ย น้อง monster ของเราก็อาจจะหนีไปเลยก็ได้ อุ้ย ลองฝึกกันดูอีกทีนึงนะคะ ฝึกโจมตีไกลเหมือนเดิม เอาล่ะ เริ่มฝึก ไปกันเลย น่า สำเร็จ เรียบร้อย ต้องทำการฝึกอีกครั้ง ถ้าเขาทำดีเราก็ต้องชมเขาด้วยเหรอ อ๋อ เป็นเด็กดีนะ ต่อไป เขาบอกว่ามอนเราพร้อมจะต่อสู้แล้ว เดี๋ยวสิน้องง่วงอยู่นะ เอาไปแล้วเหรอ โอเค ฝึกการต่อสู้ ต่อสู้กับเจ้ากวาง โอ้ย เลือดห้าร้อย จะชนะยังไงเนี่ย มอนสเตอร์จะทำการโจมตีทันทีตามสัญชาตญาณของเขาเองนะคะ ในการต่อสู้นี่เราสามารถเร่งเวลาได้ แล้วก็ ต้องลองดูนี่ด้วยนะ เกี่ยวกับการชนะธาตุนะคะ เกมนี้มีการชนะธาตุด้วย ต่อไปจะเป็นการโจมตีธาตุพิเศษ ทำยังไงล่ะ กดที่ปุ่ม skill ด้านมุมขวาล่างนะคะ โจมตี โอ้ ฝั่งนู้นหลบได้ นี่ก็คือพื้นฐานการต่อสู้ง่ายๆนะคะ โอเค เราแค่มาลองกันเฉยๆใช่ไหมเนี่ย นี่ นี้มอนเราก็รู้เรียนรู้การต่อสู้แล้วนะ ได้เวลาที่เราจะไปสำรวจป่าบริเวณรอบๆนี้แล้วล่ะ ออกไปยังประตูนู่นนะคะ ประตูลึกลับทางด้านนู้น จริงๆแล้วในช่วงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับแนะนำการเล่นเบื้องต้น ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นมาก่อนเนี่ยสามารถกดข้ามบทฝึกไปได้เลยนะคะ mission ของเราก็คือเคลียร์ด่าน หนึ่งขีดสอง เอาล่ะ ไปกันเลย โอ้มีด่านให้เราผจญภัยไปเยอะแยะเลยนะคะ แต่ด่านนี้ก็คือป่ามิสติก มีความยากง่ายของด่านด้วย นีโน่บอกว่าถ้าอยากไปด่านต่อไปเราก็ต้องจัดการ monster ที่อยู่ระหว่างทางนี้ให้หมดเลยนะ เอาล่ะ ไปลุยกันเลย เข้ามาแล้วจะมีอธิบายบอกถึงภารกิจต่างๆในด่านนะคะ เราจะต้องเก็บดาวก็คือทำภารกิจให้ครบสามหัวข้อ ในแต่ละด่านที่เราจะลงไปเนี่ย ใช้ค่าพลังงานในการลงด้วย ด่านละสิบ อันนี้คือด่านความยากระดับง่ายนะคะ ของรางวัลที่ได้ในการเคลียร์ด่านเนี่ยก็คือเหรียญ เหรียญรูปเท้าสีทองนี่นะคะ แล้วก็จะมีของหายากที่เป็นของ rare drop ในด่านเนี่ยก็จะเป็นผลึกคริสตัลสีเขียว โอเค แล้วสามารถปรับแต่งทีมได้ monster เราสามารถลงทีมได้สามตัวนะคะ ตอนนี้ผู้นำก็คือตัวนี้แหละที่เรามีอยู่ตัวเดียว เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกนะคะ ต่อสู้กันเลย ไปตัวเดียวแบบโดดเดี่ยวเนี่ยแหละ การต่อสู้เป็นแบบ wave wave แต่ละด่านอาจจะมีจำนวน wave ที่ไม่เท่ากัน ด่านนี้มีหนึ่ง wave นะคะ ใช้ skill ได้แล้วนี่นะ จัดการ โอ้ ได้เปรียบธาตุด้วย เคลียร์นะคะ ชนะภารกิจทั้งหมดได้ ได้รับไปเลย สาม ดาว พร้อมกับของรางวัล ไปลุยกันต่อ ป่ามิสติกสอง ได้เจอกับน้องตัวเดิมอีกแล้ว โจมตีด้วยธาตุไฟ นี่ ฝั่งนู้นน่ะ ไม่ ชนะแล้ว ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ด้วย เฮ้ย เห็นอย่างนี้ชักอยากไปลุย arena ซะแล้วสิ เกมนี้มี arena ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่น่าจะต้องเก็บเลเวลแล้วก็ฝึกฝน monster ไปอีกสักระยะหนึ่ง เราอยากรู้เกี่ยวกับการพัฒนาร่างแล้ว ไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นไปจนถึงจุดที่สามารถพัฒนาร่างได้หรือเปล่า นี่ไง เมนูอื่นๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ เมนูต่างๆเนี่ยก็จะมีสารานุกรม ก็คือ monster ที่เราจะได้เจอนะคะ เมนูการปลูก พืชที่เราสามารถปลูกได้ มีในหน่วยของการผสมพันธุ์ ทำฟาร์มสัตว์เลี้ยงได้ด้วย มีร้านค้าภารกิจต่างๆนะคะ เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้ มีช่องกระเป๋าให้เราดู แล้วก็มีช่องจดหมายที่อาจจะได้จดหมายจากทางทีมงาน หรืออะไรเป็นของรางวัลแจกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเช็คชื่อด้วย เป็นของรางวัลเนาะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องปลดล็อก tutorial ไปเรื่อยๆก่อนสักนิดนึงนะคะ ฟาร์มสัตว์เลี้ยงลองดูซิ อ๋อ เรามีตัวใหม่มาแล้ว ลูฟ่าเหรอ ตัวนี้เป็นเจ้าหมาป่า น่ารักเชียวหมาป่าขาสั้น นี่เลย หน้าตาจะคล้ายๆนีโน่เลยเนาะ เมื่อกดเข้ามาดูนะคะ เราจะได้เห็นค่าพลังรวมของ monster ของเรา โอ้ แต่ละตัวนี้มี skill หลายอย่างนะ เอาล่ะ เมื่อได้มาใหม่แล้ว เราก็ต้องเอา monster ของเรานะคะ เพิ่มเข้าห้องดูแล ทีนี้ล่ะ ทีมของเราก็จะโหดมากยิ่งขึ้น มาแล้ว มีสองตัวแล้ว อยากเช็คความแข็งแกร่งอีกก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะ ตรงไหน โอ้ ทำทีมให้ใหญ่ขึ้นกันดีกว่า เขาบอกว่าเราสามารถหา monster ได้เพิ่มขึ้นจากแท่นผสมพันธุ์นะคะ โอ้ คือแท่นตรงนี้ เรามาลอง <laughs> เรามาลองปะ monster ของเธอดูสิ <laughs> เราจะมาลองปะ monster ดูยังไงอะ แปะเหรอ จิ้ม โอเค เลือกผสมพันธุ์ภายในฟาร์มนะคะ ปึ๊บ เอาเวอร์ผสมกับลัฟฟ่าเหรอ เดี๋ยว จะออกมาเป็นตัวอะไรล่ะ มีค่าผสมพันธุ์ด้วย หนึ่งพัน ชาเวบ อุ๊ย ปิ๊งปิ๊งกันแล้ว รูปหัวใจขึ้นเต็มไปหมดเลย เออ เขาจะออกมาเป็นตัวอะไรนะเพื่อนๆ เรานึกภาพไม่ออก มา อู้ กลายเป็นไข่ที่มีเขางอกออกมาก่อนแล้ว ใช้เวลาในการฟัก ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ต้องรอให้เขาฟักออกมาเนี่ย เร่งเวลาก็ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร เรามาดูหมวดอื่นๆของเกมนี้กันดีกว่านะคะ หัวข้อปลูก เราสามารถปลูกอาหารแซ่บๆได้ที่นี่ ตรงนี้ก็หา monster เพิ่มเนาะ ในการผสมพันธุ์ ความสัตว์เลี้ยงนี่เราสามารถดูค่าพลังงานของสัตว์เลี้ยงได้ แล้วในส่วนร้านค้าล่ะ เขาบอกว่ามีของหลายอย่างเลยที่ช่วยในการผจญภัยนะคะ ในส่วนของร้านค้าตรงนี้ สุดท้าย ทุกวันที่ดูแล monster เราจะได้รับของรางวัล นี่แหละที่เราอยากดูว่าเช็คอินรายวันเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ วันแรกได้รับเป็นเหรียญทอง แล้ววันอื่นๆนะคะ ก็จะได้ผลึกคริสตัล ทั้งสีฟ้า สี อันนี้คืออะไร สีน้ำตาล อ๋อ สีฟ้าเนี่ยคือที่เราจะเอามาไว้ใช้แบบ skip ด่าน เอามาซื้อของอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ จะเป็นคริสตัลธาตุดิน อันนี้เราน่าจะเอาไปอัพพลังงานของ monster อะไรได้นะคะ แล้วก็จะมีคริสตัลธาตุน้ำ ลมไฟแจกเรื่อยๆ มีค่าพลังงานแจกด้วยนะคะในบางวัน ส่วน login ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยจะได้คริสตัลไปถึง สามร้อย ชิ้นนะคะ มีของเล่นให้กับน้องๆด้วยนะเนี่ย โอ้โห ของรางวัลเช็คอินนี่ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีของรางวัลประจำวันด้วยนะคะ ลองหมุนกันดูสิ <laughs> หมุนดูกันว่าจะได้อะไรนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่เสียตังค์กาชาฟรี ได้ค่าพลังงานคูณสิบ อันนี้คือได้น้ำยาเติมพลังงานสิบขวดเนาะ อ่า ทีนี้เราก็ต้องฝึก monster ให้เก่งๆเทพๆเลย แล้วก็ต้องให้รางวัลเขาด้วย ได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบเกมสไตล์เลี้ยง monster นะคะ แล้วก็ไปลุยไปแบบตะลุยด่านหานู่นหานี่นะเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันดูนะคะ ก่อนจากกันไปแวะเข้าไปดูในร้านค้าสักนิดนึงนะคะ ร้านค้าของเกมนี้ขายอะไรบ้าง อู้ ตอนนี้ก็จะมีแพ็คโปรโมชั่นนะคะ มีคริสตัลขาย มีเหรียญทองนะคะ ไอเทมต่างๆที่ใช้นะคะ ขวดฟื้นพลังงาน แล้วก็ผลึกธาตุต่างๆ อู้ ไม่ใช่มีแค่ธาตุดินน้ำลมไฟที่เป็น basic นะคะเพื่อนๆ ยังมีคริสตัลธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงด้วย งั้นแสดงว่า monster ที่เป็น rare เนี่ยจะต้องเป็นธาตุมืดกับธาตุแสงแน่ๆเลยใช่ไหม เอาละ แล้วก็มีอาหารให้น้องๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกไม่ทัน ไม่เพียงพอกับความต้องการของน้องๆเนี่ย เกิดหิวด่วนอะไรอย่างนี้นะ มาซื้อแอปเปิลกับเบคอนในนี้ได้ค่ะ มีภารกิจรายวัน ภารกิจรายสัปดาห์ แล้วก็ภารกิจรายเดือน ให้เราเข้าร่วมด้วยนะคะ ไปละ ถ้าชอบเกมนี้นะคะ ดาวน์โหลดได้ ลิงก์อยู่ใต้นี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ย ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกมใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆกันเลยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า